สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำสาว ผักแมงลักนะคะ หรือว่าผักอีตู่ คนอีสานเอิ้นผักอีตู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเอาเม็ดหว่านลงไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นมาเยอะแยะแบบนี้ ขึ้นมาเต็มสวยงามมากค่ะ พอมันขึ้นมาสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มออกดอกแล้ว แบบอันนี้นะคะ อันนี้คือปลูกก่อน นี่ค่ะ อันนี้ ปลูกเป็นหลุมนะคะ เป็น หลุมละต้นเนี่ย ปลูกห่างๆกันแบบนี้ ทีนี้อันนี้ตั้งใจที่จะให้เขาออกดอกนะคะ หลังจากที่ ออกดอกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ผักมันก็จะพอพอดอกมันเริ่มแก่แบบนี้นะคะ ใบเขาก็จะเริ่มเหี่ยวก็จะเริ่มตาย ก็คือมันก็จะตายไปเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเรา มาแต่งทำสาวให้เขาก็จะอยู่ได้ ตลอดปีละค่ะ จะกินได้ไปจนถึงหน้าหนาว นะคะ ทำยังไงทำสาว มาดูกันเลยค่ะ ไอ้ที่มันเป็นดอกนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำได้เหมือนกันนะคะ เราก็จะตัดเอา เพราะว่าชอบกินดอกอ่อนแบบนี้ เวลาเราใส่แกงใส่อะไรมันหอมดี เราก็จะตัดเวลาตัดนะคะ เราจะตัดให้มัน ลงมาตรงที่ตรงข้อมันจะมียอดเพิ่งจะ เพิ่งจะงอกออกมาแบบนี้ ถ้าเราไม่ตัดนะคะ ยอดของเขาออกมานิดนึงแล้วเขาก็จะจะออกดอกนะคะ คือเขาจะไม่ไม่ออกมายาวมาก เราก็จะมาตัดเลยค่ะ อันนี้เราอาจจะตัดลงมาลึกหน่อยแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้มันได้ สองสามข้อแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ต้นผักของเรามันสูงมาก แล้วอันนี้เราก็จะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เห็นไหม อันนี้พอมันงอกขึ้นมาปุ๊บ อันนี้เป็นดอกขึ้นมา พออันนี้งอกขึ้นมา แค่นี้เอง เขาก็ออกดอกอีกแล้ว นะคะ อันนี้เราก็จะไว้ทำพันธุ์ อันที่มันยังไม่ แก่มากนี่เราก็จะตัดนะคะ กินไม่กินเราก็ตัดออกค่ะ เราสามารถที่จะ เก็บเอาไว้ทำอาหารทำแกงทำอะไร เอาไว้ได้เป็นปีค่ะ เพราะว่าปกติเราปลูกได้เฉพาะหน้าร้อนนะคะ หน้าหนาวเราก็ปลูกไม่ได้แล้ว เพราะว่า อากาศมันหนาวเย็นผักทุกอย่างมันก็จะตาย เราก็จะเก็บตอนนี้แหละค่ะ เอาไว้ นะคะ เราก็จะตัดเก็บให้ ตามที่เราต้องการนี่แหละค่ะ เราก็จะเก็บไว้เฉพาะที่เราต้องการเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ แล้วส่วนที่ที่หว่านเม็ดลงไปนี่มันถี่กันมากเลย ก็ถ้าเราจะถอนให้มันห่างกันก็ได้นะคะ ไม่อยากถอนก็เอาไว้อย่างนี้เราก็จะตัดนะคะ ส่วนที่ที่มันเป็นยอดเนี่ย อันที่มันเป็นยอดขึ้นมาแบบนี้ที่มัน มันจะเป็นดอกแบบนี้เราก็ตัดยอดออกไปเลย นะคะ อันนี้จะไม่ จะไม่ถอนนะคะ วันนี้เพราะว่าลูกจะมาเยี่ยมอีก สองสาม วันนี้เข้ามาแล้วจะได้ อ่า ถอนแบ่งให้เขาเอาไปปลูกนะคะ ก็เลยจะไม่ถอน เราก็จะตัดเฉพาะยอด อย่างเดียวนะคะ ยอดนี่ก็จะไม่ไม่ตัดทั้งหมดนะ เราจะตัดคือ คือจุดหมายปลายทางคือ อันนี้นะคะ ที่เราจะต้องทริมมันออกตัดมันออกนะคะ หลังจากที่เรา ตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเก็บ พันธุ์ไว้มากขนาดไหนนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการพันธุ์มาก เราก็ ตัดออกไปอีกก็ได้นะคะ แต่ ถ้าเราอยากจะเอาไว้มาก เราก็เก็บไว้แบบนี้นะคะ ถ้าเราขยันตัดนะคะ ต้นนี้ ต้นที่มันออกดอกตอนนี้นะคะ มันก็จะไม่ตายนะ มันจะตายเฉพาะไอ้กิ่งที่เป็นดอกแก่แล้วเขาก็จะตาย เราก็จะเก็บไปทำพันธุ์ แล้วเราก็จะตัดกิ่งก้านอันอื่น เราก็จะตัดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมันก็จะไม่ตาย แล้วมันก็จะ ออกยอดออกใบให้เราเก็บเกี่ยวไว้กินจนถึงหน้าหนาวจนถึงเดือน ตุลาเลยค่ะ แมงลักที่ปลูกในกระถางนะคะ อันนี้ เราจะปลูกไว้อยู่สองต้นนะคะ อยู่สองต้น แล้วก็เก็บประจำค่ะ อันนี้คือตั้งใจจะเก็บ ปีที่แล้ว ทำแบบนี้ นะคะ คือเวลามันโตขึ้นมาหน่อยนึง แบบนี้เราก็จะตัด พอโตขึ้นมาแบบนี้เราก็จะมาตัดตรงที่ข้อแบบนี้ อันนี้เราก็จะมาตัดตรงที่ข้อ เสร็จแล้วมันก็จะแตกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้ามันไม่ออกดอก ถ้าดอกไม่แก่ เขาจะไม่ตายนะคะ เขาจะออกยอดมาเรื่อยๆ แล้วเราก็เก็บกินไปได้เรื่อยๆ แต่เราก็ต้องให้น้ำ แล้วก็เดือนสักเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งอะไรประมาณนี้ เราก็จะพรวนดินให้เขา แล้วก็เอาขี้วัวมาใส่ให้เขานะคะ แล้วก็เราจะรดด้วยฮอร์โมนไข่ แล้วก็ฮอร์โมน นม ประจำ อาจจะรดสัก อาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะสวยงามจะแตกยอดขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เก็บได้ตลอดค่ะ ถ้าเราไม่อยากกิน เราก็จะเก็บแล้วก็ เอาไปใส่ ฟรีเซอร์เอาไว้ก็ได้นะคะ เราก็จะใช้ กินได้ตลอดปีในหน้าหนาวเราก็ใช้ได้ มันก็ยังหอมเหมือนเดิมค่ะ หรือว่าใครจะตากแห้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวโอเคไปดูว่าเราจะทำยังไงวิธีเอาใส่ไว้ในฟรีเซอร์นะคะ นี่ค่ะ ผักที่เราเก็บวันนี้ ก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ เกือบเต็มกะละมังหนึ่ง นะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไป ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ หลังจากที่เราล้างผักของเราสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะหาผ้าสะอาดที่เราใช้ในครัวเรือนเรานี่ในครัวเราเนี่ยแหละ มาวางปูเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาผักของเรา มาตากไว้ในในบ้านนี่แหละค่ะ มาผึ่งไว้ในในห้องครัวเรานี่แหละ เราก็จะ ผึ่งผึ่งออกไปให้มัน ทั่วๆ ทีนี้ถ้ามันใหญ่มันยาวแบบนี้นะคะ มันมากเกินไปเราก็จะอาจจะตัดแบ่งแบบนี้ก็ได้ เพื่อความสะดวกในการใช้นะคะ เราอาจจะทำแบบนี้ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำแบบนี้ไว้แล้วเราก็จะเอาปล่อยไว้ในครัวนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ แล้วมาดูกันนะคะ นี่นะคะ หลังจากสามชั่วโมงผ่านไปนะคะ ผักของเรามันก็จะเหี่ยว หรือว่ามันยุบลงนะคะ มันก็จะเหลือประมาณนี้ มัน ก็เหี่ยว เหี่ยวประมาณนี้ค่ะ คือไม่ต้องให้มากมาย ได้ขนาดนี้ก็พอแล้ว ทีนี้เราก็จะหาถุงพลาสติกนะคะ มาใส่เอาไว้ เราก็จะเก็บ ใส่ไว้แบบนี้เลยนะคะ ใส่ไปในถุงเดียวเลยค่ะ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เอาลมออกนะ เอาลมออกเท่าที่เราออกได้ แล้วก็ ซิปไว้เลย ค่ะ แบบนี้ เราก็จะมาลงวันที่เดือนพศไว้นะคะ ตรงนี้ เอาไม่อยากทำลงก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บไว้มาก มีแค่ถุงเดียวใช่ไหม เราก็จะใช้ไปหน้าหนาว เราก็จะใช้ไปได้ตลอด นะคะ เราจะทำแกงทำ ทำแกงทำห่อหมกอะไรเราก็มาใส่ได้ อันนี้เป็น ใบแมงลักที่ใส่ไว้ปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็ตั้งแต่เดือนตุลาเดือนตุลาก็เดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ทำกินมาหลายครั้งใส่แกงใส่อะไร เวลาเราออกมามันก็จะไม่ติดกัน เพราะว่าเรา ตากให้น้ำเขาระเหยออกไป ไม่หมด แต่ว่ามันก็เกือบหมดแล้ว เวลาเราจะใส่เราก็จะ หยิบเอาเท่าที่เราต้องการแบบนี้ แล้วก็มาใส่ได้เลย ก็ใส่ลงไปในแกง สีมันอาจจะดูดำหน่อย เรื่องกลิ่นเนี่ย ถ้าเราดมอยู่ดูตอนนี้ มันก็มันก็ได้กลิ่นหอมใบแมงลักอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้หอมเหมือนอันนี้ แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงนะคะ แต่เวลาเราใส่แกง แกงอะไรก็ตามที่เราเอานี้ใส่เข้าไป หลังจากที่เราใส่ในแกงในน้ำ ที่มันเดือดๆกลิ่นของเขาก็จะหอมขึ้นมา มันก็ มันก็ใกล้เคียงกับ ใบแมงลักที่เราเก็บมาใหม่ๆนะคะ คือ ยังไงก็ดีกว่าที่ไม่ได้ใส่เลยนะคะ ทีนี้ถ้าใคร อยากจะตากไว้จนแห้งนะคะ ก็เคยทำเหมือนกัน ตากเอาไว้จนแห้ง แห้งสนิทเลย แล้วก็ใส่ขวดโหลแล้วก็เอาไว้ใน ในที่เก็บอาหารของเราเนี่ย เราก็ทำแบบนั้นก็ได้ ก็มาใส่ได้ แต่ว่ากลิ่นของเขาจะเพี้ยนนะคะ กลิ่นมันจะเพี้ยนไปกว่าที่เราทำแบบนี้ มากเลยนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้กลิ่นไม่เพี้ยนมากนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมนะคะ พบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ